เดี๋ยวเราก็มาดูนะคะเราเห็นใบประกาศเยอะแยะเลยนะคะเป็นความภาคภูมิใจมากของคนไทยในเกาหลีนะคุณปูแนะนำหน่อยคะใบข้างบนคืออะไรคะ
ค่ะเริ่มแรกนะคะ
สวัสดีค่ะนะคะวันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมออฟฟิศของคุณปูจิรพันธ์นามสกุลจำไม่ได้ค่ะนามสกุลอะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะ พิมละมาศค่ะ
นะคะวันนี้ก็คือว่าเป็นศูนย์รวมข่าวสารนะคะก็เราอยากจะให้คุณปูแนะนำว่ามีข่าวสารอะไรช่วงนี้คือเหมือนดูว่ามันดูตื่นเต้นมากมันหลายกระแสมากนะคะในเรื่องของกิจกรรมในเรื่องของการทำงานในประเทศเกาหลีเพราะงั้นให้คุณปูเป็นคนให้ข่าวสารกับเรานะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่มี ยูทูบเบอร์คนมีชื่อเสียงพี่เล็กนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็
แบบสบายๆนะคะดื่มกาแฟไปด้วยค่ะ
ค่ะ <laughs> รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้เจอแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย ส่วนตัวเองนะคะก็มาเป็นแม่บ้านเกาหลีนะคะตั้งแต่ปี
ค่ะ
2000 รวมระยะเวลาณเวลานี้
โอ้20 กว่าปีแล้ว
ค่ะตอนนี้ลูกชายคนโตก็อยู่มหาลัยปี2นะคะแล้วก็ลูกสาวตอนนี้อยู่ม6นะคะ
อืม โอ
ก็ถือว่า
้
เป็นผู้บุกเบิกแรกเหมือนกันนะคะที่มาอยู่ที่เกาหลีนี้นะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วเป็นไงเป็นไงมาไงเลยคะถึงได้มาเปิดออฟฟิศแบบรับปรึกษาแบบหลายๆเรื่องประมาณนี้ค่ะ
อ่า ค่ะก่อนอื่นนะคะขอแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะก็
ค่ะ
ชื่อจริงนะคะชื่อจิรพันธ์พิมระมาศนะคะเป็นคนที่ชาวโคราชนะคะมาจากโคราชนะเป็นหลานย่าโมค่ะ
อืม อืมคนรัดกันเอง <laughs>
<laughs> แล้วก็ มีครอบครัวนะคะอยู่ที่เกาหลีเจอสามีนะคะคุณสามีเป็นคนเป็นชาวเกาหลีนะคะแล้วก็
ค่ะ
ถูกแนะนำตัวโดยผ่านสหพันธ์ครอบครัวค่ะ
ค่ะ
เริ่มแรกนี่ก็มาอยู่นี้ เลี้ยงลูกเป็นแม่บ้านนี่เองนะคะเลี้ยงลูกตั้งใจที่เป็นภรรยาที่ดีเป็นแม่ที่ดีให้ลูกมาตลอดไม่ได้คิดว่าจะมาทำงานใหญ่โตขนาดนี้เลยนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็ โชคดีที่ว่าจังหวัดของปูเองเนี่ยเริ่มแรกเขาเปิดรับสมัครครูสอนภาษาอังกฤษนะคะ
อืม
แล้วส่วนตัวเองก็จบภาษามาจาก มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะแล้วก็จบด้านการสอนมาด้วยก็เลยถือโอกาสตัวนั้นนะคะมาได้เป็นครูสอนภาษาอังกฤษ
อืม อืม อืม
ภาคพิเศษนะคะให้กับเด็กนักเรียนประถมค่ะ
อืม
ก็ประสบการณ์การทำงานก็ประมาณ14ปีแล้วค่ะใน้การสอน
โอ ในเกาหลีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อาอยู่มา20 ปีทำงาน14 ปีแสดงว่าเลี้ยงลูกแค่6 ปีเอง
อ๋อก็เลี้ยงไปด้วย
เออเออ ไม่คือหมายความว่าตั้งใจเลี้ยงจริงๆอ่ะเออนะคะ
ทำงานไปด้วย ใช่ค่ะใช่ค่ะ หลังจากนั้นอย่างที่รู้ใช่ไหมคะโคโรนาประมาณ2
อืม
ปีนะคะ ก็เลยไม่มีโครงการสอนภาษาอังกฤษช่วงภาคพิเศษนะคะก็เลยตัวเองก็เลยผันตัวเองนะคะจากเป็นครูสอนภาษาอังกฤษเองก็เลยมาทำงานอยู่ที่
อืม อืม
ศูนย์ช่วยเหลือครอบครัวต่างชาตินะคะหรือเราเรียกว่าทามุนฮา Center ที่ทางจีนนะคะ
อืม อืม
ก็ตอนนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ในการ แปลภาษานะคะแปลภาษา เป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานสำหรับคนไทยให้ไปร่วมงานกิจกรรมของที่ศูนย์ทามุนฮา
เป็นล่ามว่างั้นเถอะ
เป็นล่ามด้วยแล้วเป็นครูด้วยแล้วก็ทำหลายอย่างเลยค่ะ
เออ อ่า อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือประสบการณ์จากที่ทำงานของศูนย์ช่วยเหลือแรงงานประสบการณ์นะคะที่ทำงานที่ศูนย์ช่วยเหลือครอบครัวต่างชาติหรือเราเรียกว่าทามุนหา
อืม
Center
ค่ะ
ของทางจีนนะคะแล้วก็ประสบการณ์ที่ดิฉันเอง
อืม
ทำงานที่ศูนย์ช่วยเหลือแรงงานต่างชาติของทางจีนเหมือนกันค่ะ
อืม
ตรงนี้ก็คือหน้าที่หลักของการที่เราไปทำงานที่ศูนย์ช่วยเหลือแรงงานต่างชาติก็คือ1เป็นล่ามนะคะ2 ก็คือว่าช่วยสอนภาษาเกาหลีนะคะแบบเป็นแบบพื้นฐานให้คนที่จะต่อวีซ่าจะทำวีซ่าหรือจะเรียน
อืม
TOPIK อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อจะนำไปสอบเพื่อจะในการเปลี่ยนวีซ่า แล้วก็คือได้ประสบการณ์จากศูนย์ช่วยเหลือแรงงานตัวเองก็เลยมีความรู้ว่า
อืม อืม ทางด้านนี้โดยตรงเลยอืม
ใช่ค่ะ ก็เลยมีความรู้ว่าการที่คนไทยเราหรือว่าแรงงานคนไทยเรามาทำงานที่นี่มีประสบปัญหาอะไรบ้างนะคะ
อืม
แล้วก็ในเรื่องของภาษาก็เป็นเรื่องที่จำเป็นมากใช่ไหมคะเพราะว่าเรามาอยู่ประเทศนี้เราก็ต้องได้ภาษาเกาหลีให้เก่ง
ใช่ใช่ อืม อย่างน้อยๆก็พื้นฐานขอกินข้าวได้เออบอกฉันเจ็บท้องนะฉันไม่สบายนะอะไรประมาณนี้
ใช่ค่ะ แม้กระทั่งการสื่อสาร คุยกับผู้จัดการหรือเฒ่าแก่ได้ว่า งานเนี่ยไปไม่ไหวนะทำไม่ไหวจริงๆขอืเปลี่ยนงานนะคะเราก็ต้องมีความกล้าหาญที่จะพูดภาษาได้ว่ามันทำไม่ไหวจริงๆขอเปลี่ยนงานได้โปรดช่วยเหลือเปลี่ยนเซ็นให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ ม อ่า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  อ่า อ่าก็คือพื้นฐานของภาษาในชีวิตประจำวันว่างั้นเถอะอ่าโอเค
ค่ะ ค่ะเพราะว่า กฎหมายของเกาหลีก็สำคัญนะคะการที่เรา คนไทยทุกคนที่มาทำงานในเกาหลีนะคะคนที่มีวีซ่าหรือว่า คนที่ไม่มีวีซ่าทั้งหลายที่มาอยู่ที่นี่ก็ตามนะคะ
อืม
อยากให้เราทุกคนรับทราบเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเกาหลีด้วยมันสำคัญมากนะคะสำคัญกับทุกๆคนมาก
อืม
ที่เปิดสำนักงานนี้ขึ้นมานะคะหนึ่งก็คือต้องการที่ช่วยเหลือ คนไทยเรานะคะช่วยเป็นที่ปรึกษาให้ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงวีซ่าจากวีซ่าของ
อืม
E9 นะคะทำงานวีซ่า
E9 E9 ก็คือเป็นวีซ่าโรงงานไหม
วีซ่าแรงงาน
หรือถ้าแรงงานโดยตรง
4ปี 10 เดือนนะคะ
อ่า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 
อันนี้ก็หลายคนต้องการที่จะ อยู่ต่อไปเรื่อยๆเป็นวีซ่าถาวรเขาเรียกว่า
อือฮึ
E7
E7 E7 กับ E9 เนี่ยมีความหมายแตกต่างกันยังไง
ค่ะ แตกต่างนะคะ E9 ก็คือทำงานเป็นวีซ่าเข้ามาทำงานส่วนใหญ่ก็คือทำงานมีประเภทของอุตสาหกรรมใน
อืม
โรงงานหรือว่าเป็นเรื่องของเกษตรปศุสัตว์อะไรต่างๆก็จะมีตัววีซ่านี้อยู่ซึ่งหลายท่านก็จะรู้ใช่ไหมว่าเราต้องไปสอบผ่านระบบ
อ่าอ่าอ่า
EBS นะคะเข้ามา
อ่า
ทำงานถูกต้องนะคะ
อืมอืมอืม
แล้วก็การที่เราจากหลายท่านบอกว่าโอ้อยากจะอยู่ประเทศเกาหลีนานๆอยากจะทำงานนานๆต่อไปอย่างไปเรื่อยๆโดยที่ยังไม่อยากกลับประเทศไทยดิฉันก็อยากจะให้
อืม
ทุกคนนะคะตั้งใจเรียนเพื่อที่ จะมาสู่การเปลี่ยนวีซ่าค่ะเปลี่ยนวีซ่าเป็น
อื
E7
ม
ก็อย่างที่รู้นะคะว่า วีซ่า E7 เนี่ยมันเป็นวีซ่าในการทำงานต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะ จนกว่าที่บริษัทเราที่ทำงานเนี่ยเขาไม่ต้องการแล้ว
อืม
แม้กระทั่งคุณรู้ไหมว่าจาก E7 เนี่ยมันสามารถที่จะอัปเกรดคุณไปเรื่อยๆแม้กระทั่งคุณสามารถที่จะ ได้เป็นเขาเรียกว่า F5 ก็คือเป็นใช่เป็นวีซ่าถาวรนะคะ
ก็เหมือนพวกเราเนี่ยใช่ไหมอ๋อก็คือเริ่มจากE9
ค่ะ
แล้วก็ E7 แล้วก็อัปเกรดมาเป็น
ใช่ F5 ได้
F5 ในภาษาเกาหลีก็คือเป็นยองจูหรือว่าถาวรว่างั้นเถอะอ่า
อืม ใช่ค่ะวีซ่าถาวร แม้กระทั่งบางคนนะคะมีความสามารถมากจากวีซ่า F5 เนี่ยผันไปเป็นอะไรคะเป็นชาวเกาหลีเลยค่ะ
อืมเปลี่ยนสัญชาติเลย
เปลี่ยนเป็นสัญชาติได้เลย ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่จะเปลี่ยนอะไรง่ายๆนะมันต้องใช้ระยะเวลาการเรียนหนังสือด้วยนะคะ
อืม
ถ้าคุณไม่ได้ภาษาคุณไม่ได้เรียนไม่ได้ผ่านการสอบอะไรเลยคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะสมัครทำวีซ่าเหล่านั้นได้นะคะ
อืมก็ยากเหมือนกันเนาะ
ยากเหมือนกัน
อืม
ดังนั้นก็เลยเป็นเรื่องที่จำเป็นด้วยนะคะในการเรียน ทุกคนนะคะเรียนเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าเราจะอยู่ประเทศนี้ต้องเรียนนะคะ
อืม อืม อ๋อโอเคงั้นเราก็จะเข้ามาสู่เรื่องของตอนนี้กำลังดังเรื่องของการขออะไรนะ A
K-ETA
A K T A ลองอธิบายสักนิดหนึ่งว่ามันเป็นยังไงต้องเริ่มทำยังไง
อืม ค่ะ อย่างทุกคนเคยอาจจะมีประสบการณ์นะคะเวลาเราขึ้นเครื่องใช่ไหมคะเราขึ้นเครื่องเราต้องมีใบมากรอกสารพัดใบเลยนะคะให้คุณกรอกนะคะว่า
อืม <laughs> เพื่อที่จะเข้าให้ได้ใช่ไหม
กรอกชื่อ กรอกทุกอย่างตามพาสปอร์ตของเรานะคะแล้วแม้กระทั่งเขาจะถามว่าคุณไปที่ไหนไปลงไปพักที่ไหนอย่างไรพักเมื่อไหร่กลับเมื่อไหร่นะคะ
อืม อืม
นั่นคือเป็นใบกรอกเวลาเราขึ้นเครื่องใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ณเวลานี้ประเทศเกาหลีเขาได้เปลี่ยนระบบใหม่นะคะที่ว่านานาประเทศหลาย
อืม
ๆ ประเทศที่จะเข้าประเทศเกาหลีต้องผ่านระบบ K-ETA ก็คือกรอกข้อมูลตัวเองก่อน
อืม
นะคะกรอกข้อมูลต่างๆเข้าไปนั้นแล้วก็สมัครเข้ามาเพื่อให้ขออนุมัติจาก เขาเรียกว่า
ตัวสแตมป์จากไอ้นี่ใช่ไหมจากสถานทูต
จากตมสถานทูตไม่ใช่สถานทูตนะจาก
ตมฝั่งไทยไหม
ตมฝั่งเกาหลีค่ะ
ฝั่งเกาหลี
ไม่ได้เกี่ยวกับไทยนะคะเพราะเราจะมาเข้าเกาหลีใช่ไหมคะ
อ๋อโอเคโอเค อืมโอเค
ก็ การคัดกรองนะคะสำคัญมากหลายหลายท่านเลยบอกว่าโอ้สมัครหลายครั้งแล้วก็ยังไม่ผ่านเลยนะคะว่าเพราะอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยค่ะอันดับแรกคนที่ไม่ผ่านนะคะ <laughs> คนที่ไม่ผ่านคืออะไรคะ
เพราะหนึ่ง
หนึ่ง เคยมาเกาหลีแต่ อยู่เกินนะคะ
อยู่เกินวีซ่าอยู่เกิน90วัน
อยู่เกินเกินที่เขากำหนดอ่ะคุณอยู่เกินอันนี้คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะสมัครทีนี้เลยนะคะสมัครไงก็ไม่ผ่าน
อ่าอ่า อ๋อก็คือตัดไปเลยว่างั้นเถอะ
ตัดไปเลยค่ะ
อ่าโอเค
แล้วว่าหรือว่าคนที่เข้ามาเกาหลีแล้วแล้วอยู่ครบนะอยู่ครบตามนี้แต่คุณน่ะไปทำผิดกฎหมายขึ้นมาอย่างเช่นคุณไปขับรถที่ไม่มี
อืม
ใบลงทะเบียน
อ่าฮะ
หรือว่าตัวคุณเองไม่มีใบขับขี่ แล้วตำรวจจับคุณได้
อืม อืม
แล้วคุณก็ไป แต้มลายมือตัวเองนะ
อ่า
อันนี้ก็มีผลคุณก็ไม่สามารถสมัครผ่านไม่ผ่าน
อ๋อเหมือนกันถ้ามีเขาเรียกว่ามีคดีเออโอเค
มีคดีใช่ นี่ก็ไม่ผ่านแน่นอน
อ่า
แล้วก็ส่วนคนที่จะผ่านนะคะคนที่จะผ่านเนี่ยมันมีกรณีสองอย่างในการสมัครนะคะหนึ่งก็คือเป็นแบบ เยี่ยมเยียนญาติพี่น้องที่อยู่ในเกาหลีหมายถึงว่าเป็นญาติพี่น้องกันจริงๆ
อืม นามสกุลเดียวกัน
การันตี นามสกุลเดียวกันหรือว่าเป็นญาติกันการันตีเราจริงๆว่าให้เรามาท่องเที่ยวหรือมาเยี่ยมนะคะอันนั้นก็คืออันนี้จะสามารถที่มีโอกาสผ่านได้ง่ายหรือว่าในกรณีของคนที่
อืม อ๋อ
มีคู่รักเป็นชาวเกาหลีนะคะมีคู่รักซึ่ง
อืมอืม
คู่มั่นคู่หมายกันแล้ว
อืมอืม
แล้วก็ยืนยันว่าให้มาเยี่ยมที่เกาหลีนะคะนี่ก็จะมีโอกาสผ่านได้ง่าย
ได้ อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะข้อมูลต้องชัดเจนค่ะ
อืม
ชัดเจนอะไรบ้างทราบไหมคะอย่างเช่นเขาจะมีการแนบไฟล์พาสปอร์ตของเรา
อืม
แนบไฟล์รูปภาพของเรารูปภาพของเราควรจะเป็นรูปภาพที่เป็นทางการแล้วก็เป็นทางการที่ซึ่งว่าเหมือนกับเราไปทำ
อืม
บัตรพาสปอร์ตเหมือนกันค่ะเราต้องทำให้มันดูดีนะคะให้ดูดี
อืมไทย อืมโอเค
แล้วพื้นหลังก็ควรจะเป็นสีขาวอันนี้คือแล้วก็ภาพต้องชัดเจน
ก็เหมือนถ่ายทำบัตรประชาชนทั่วๆไปใช่ไหมแต่ว่าสุภาพ
ใช่ค่ะแต่ว่า สุภาพให้ชัดเจนด้วยนะคะ
อ่าโอเค
เวลาแนบไฟล์ให้มองเห็นชัดเจนตามที่เขากำหนดว่าต้องขนาดไหนอันนี้ก็สำคัญในข้อมูลของคุณนะคะ
กำหนดไว้อืม อืม อ่า
แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่คนที่เชิญนะคะ
ต้องชัดเจนด้วยว่าที่ไหนอย่างไร
ต้องชัดเจนนะว่าเป็นชัดเจนที่ไหนอย่างไร
แล้วติดต่อได้
ติดต่อได้
อ่าโอเค
แล้วมีชื่อคนบุคคลที่เชิญด้วย
อืม
บุคคลที่เชิญเนี่ยอาจจะเป็น ถ้าเป็นคนชาวเกาหลีเองเนี่ยเขาค่อนข้างที่เช็คง่ายว่าโอ้คนนี้อยู่จริงมีจริง
อ่า อ่ามีจริงมีตัวตนจริงอะไร
ไอคนนี้มีตัวตนจริงมีที่อยู่จริงอ๋อเชื่อถือให้มาได้
อ่า โอเค
หรือว่าจะคุณไปเอาชื่อใครก็ไม่รู้เอาที่อยู่ของใครไม่รู้
<laughs> ติดต่อไม่ได้
อันนี้ ไม่ได้เลยค่ะเขามีการตรวจสอบ
<laughs> อันนี้ก็ cancel กลับไปไหมถ้ามาแล้ว cancel กลับไป
ไม่ผ่านค่ะไม่ผ่าน
ไม่ผ่านโอเค
สมัครได้จะไม่ผ่านแน่นอนนะคะแต่ข้อมูลเป็นข้อมูลหลอกลวงหรือปลอมจอมปลอมนี้ไม่ได้เลยนะคะ
อ่า อ่า อ่าแล้วก็ประมาณนี้ใช่ไหมคะโอเค
ใช่ค่ะแล้วก็กรณีที่สองนะคะกรณีที่สองคือท่องเที่ยว
อืม
คนที่มาแบบท่องเที่ยวอันนี้ก็ต้องแนะนำหน่อยนะคะว่า การที่เราจะเป็นนักท่องเที่ยวใช่ไหมเราจะมาเที่ยวเนี่ยก็ต้องโดยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมาคนเดียวนะคะ
อืมมาเป็นกรุ๊ป
ต้องมาเป็นคนเป็นคู่ก็ได้
เป็นคู่เออ
คู่รักอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าจะเป็นครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
หรือจะมาเป็นกลุ่มใหญ่ก็ได้อันนี้คือเขาเรียกว่าลักษณะการเที่ยวจริงๆแล้วก็เขาก็จะมีการสัมภาษณ์คุณว่าในข้อมูลในการกรอกของ
อืม อืม
K-ETA เนี่ยเขาจะถามว่าคุณไปโรงแรม booking โรงแรมชื่ออะไร
อืม
ชื่ออะไรโรงแรมชื่ออะไรแล้วคุณ booking กี่วัน
อืม
แล้วตั๋วที่คุณซื้อมาคุณมากี่วันเขามีการเช็คสองอย่างนี้ด้วยนะคะอันนี้คือหลายท่านนะคะบอกว่าโอ้ทำทุกอย่างเลยพอมาถึงแล้วทำไมเขาเชิญไปห้องเย็น
อืม อ่า อ่าเข้าใจเข้าใจห้องเย็นนี่เป็นที่รู้กันอ่า
เจ้า <laughs> เจ้าหน้าที่ก็สอบถามใหญ่เลยค่ะ
<laughs> อ่า
คุณไปเที่ยวที่ไหนเหรอชื่ออะไรทำไมคุณต้องอยากไปเที่ยวตรงนั้น
อ่า
แล้วคุณตอบไม่ตรงล่ะคะเขาก็แปลกสิอ้าวแล้วเมื่อคุณจะเป็นคนไปเที่ยวแล้วคุณไม่รู้ว่าตรงนั้นมันให้ดูอะไรให้เลือก
อ่า เป็นอะไรคุณไม่มีข้อมูลอะไรเลยใช่ไหม
ไม่มีข้อมูลอะไรเลย
อ่าโอเค
แล้วก็ไปยังไงคุณไม่รู้แล้วคุณจะเป็นนักท่องเที่ยวได้ยังไงอันนี้เจ้าที่
อ่า
เขาจะท้วงติงเราทันทีว่าเราไม่ใช่นักท่องเที่ยว
เขาจะ อืม ก็ก็คงจะแฝงแล้วแหละอ่าประมาณนั้นอ่ะโอเค
<laughs> ใช่ นั่นก็คือ
อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าข้อมูลที่เราจะขอตัวนี้ใช่ไหมคะแล้ว
ใช่ค่ะ K-ETA นะคะ
ทีนี้อีกตัวหนึ่งล่ะอย่างเช่นว่ากรณีของคนที่มาทำงานอย่างเช่นว่า
อืม
E9 เขาก็อยู่นานใช่ไหมอย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ
E7 เขาก็อยู่นานเงี้ย
ค่ะ
ทีนี้มันอยู่นานๆก็คิดถึงครอบครัวใช่ไหมทีนี้ก็อยากจะให้ครอบครัวเนี่ยมาอยู่ด้วยแล้วจะทำยังไงอย่างเช่นเอาแค่เอา
ค่ะใช่ค่ะ
E7 ก่อน
อืม
E7
E7 นี้นะคะสิทธิพิเศษของคุณเลยนะคะก็คือ E7 ในความหมายคือวีซ่าถาวรนะคะ
อืม
แล้วคุณสามารถที่จะมีสิทธิ์ที่จะเชิญ ภรรยาของคุณเชิญครอบครัวของคุณหมายถึงว่าเชิญลูกของคุณนะคะมาอยู่ที่ติดเป็นผู้ติดตามมาอยู่กับคุณที่นี่ได้นะคะ
อืม อืม อืม
ติดตามอยู่จนกว่าคุณจะกลับนั่นแหละค่ะเขาก็อยู่กับคุณตลอดนะคะแต่ว่าขั้นตอนในการขอนี้ก็ค่อนข้างขอข้อมูลที่ชัดเจนมากว่าตัวเรานะคะ ทำงานที่ไหนอย่างไรเงินเดือนอย่างไรนะคะ
อืมขอดู
แล้ว
statement ด้วยใช่ไหม
ดู statement ของฝ่ายเราด้วยนะคะคนที่จะเชิญเนี่ยเชิญภรรยาหรือว่าเชิญสามีมานี้นะคะหรือว่าที่สำคัญเนี่ยไอ้ข้อมูลต่างๆนะคะเราต้องมีแล้วเราก็ให้ภรรยาเราที่เมืองไทยหรือว่าให้คนที่ให้สามีเราที่เมืองไทยนะให้เขาเอาข้อมูลเหล่านี้ไปยื่นที่
อืม อืม
สถานทูตเกาหลีในที่กรุงเทพนะคะ
อืม
ไปยื่นที่นั่นแล้วก็ซึ่งสถานทูตเกาหลีที่นั่นก็จะบอกว่าคุณต้องเตรียมเอกสารนี้นะอันนี้นี้นะขาตัวนี้ตัวนี้นะอันนี้คุณก็เตรียมตามนะคะเตรียมตามแล้วก็ให้ก็โทรมาที่คนทำงานที่เกาหลีเนี่ยค่ะว่าเตรียมอะไรบ้างนะคะหลังจากนั้นเนี่ย เจ้าหน้าที่ที่ <coughs> สถานทูตเกาหลีในไทยเนี่ยเขาก็จะเตรียม โทรมาเช็คเราบ้างแล้วเราก็ไปยื่นให้ไปยื่นวันนี้นะยื่นอีกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำตามระเบียบนะคะหลังจากนั้นถ้าข้อมูลเราชัดเจนไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็สามารถที่จะมาตาม
เชิญได้ใช่ไหม
มาได้ค่ะ
อืม
มาได้
อ๋อนี่ก็คือเป็นแต่ว่ามันเป็นข้อมูลส่วนตัวของฝั่งของ E7 ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งจะไม่เกี่ยวกับบริษัทอย่างง้นอย่างนี้เป็นส่วนตัวของเราอยู่แล้วก็แต่ว่าเราต้องมี
ใช่ค่ะ
statement ที่ทำงานแล้วก็เป็นแหล่งชัดเจน
คราวนี้คนที่ยื่นเนี่ยก็ต้องค่อนข้างที่ใช้เวลาเยอะมากนะคะใช้เวลาเยอะมาก
อืมก็นานพอสมควรไหม
ก็ใช้เวลาไม่ต่ำกว่า2 เดือนถึง3 เดือนนะคะ
อ๋อก็ถือว่าไม่นานนะจริงๆแล้วแล้วทีนี้ในกรณีของ
ค่ะ
E9 ล่ะ
ของ E9 ที่จะทำแบบไหนคะ
ของ E9 ในของขอผู้ติดตามนี่มาได้ไหม
อ๋อ E9 ไม่มีสิทธิ์ค่ะ
ไม่มีสิทธิ์เฉพาะ E7 เท่านั้น
ไม่มีสิทธิ์ เฉพาะ E7 เท่านั้น
อ่าแล้วทีนี้ในกรณีที่จะขอวีซ่าอย่างเช่นว่าเรา
นะคะ
F5 อยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ญาติญาตินี่อยากจะมาทำงานเป็นช่วงฤดูกาลเนี่ยไอ้ตอนนี้กำลังฮิตและก็ดังมากเลยขอความกระจ่างหน่อยฮะ
ค่ะ ค่ะ โครงการนี้ได้เกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะเนื่องจากว่าประเทศเกาหลีเนี่ยขาดแคลนแรงงานนะคะ
อ่า
ก็เลยได้มีโครงการเขาเรียกว่า เกษตรฤดูกาลตามฤดูกาลนะคะ
อืม
ระยะสั้นด้วยนะคะระยะสั้นก็คือละ5
ระยะสั้น
เดือน นะเป็นวีซ่า5 เดือน อันนี้เป็นวีซ่าที่ซึ่งคนที่จะมีสิทธิ์ที่จะเชื้อเชิญญาติพี่น้องมาได้ก็คือคนที่มาแต่งงานที่ประเทศเกาหลีนะคะ
อืม
ในวีซ่า F6 หรือว่าวีซ่า F5 หรือว่าคนที่เปลี่ยนสัญชาติแล้วแล้วเป็นคนที่แต่งงานที่ประเทศเกาหลีมีสามีคนเกาหลีนะคะ
อืม อืม อืม
ซึ่งจะมีสิทธิ์ที่จะเชิญใครคะเชิญคนในสายเลือดนะคะเดี๋ยวพูดจริงๆคนในสายเลือดคือใครคะพี่ชายพี่สาว
น้องสาวญาติ
น้องสาวญาติด้วยญาติที่ไม่ใช่นะคะ
<laughs> ญาติไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ในสายเลือดเหรอ
ไม่ใช่สายเลือดคนที่อยู่ในเขาเรียกว่าสาชนนะคะสาชนก็คือในสายเลือดระดับ 4นะคะ
อ่าเออ สายเลือดเดียวกันอืม
จะเป็นหลานสาวหลานเขยไม่ใช่หลานสาวหลานเขยลูกพี่ชายลูกพี่สาว
อ๋อได้หมดคือสายเลือดอ่า
อันนี้พอได้ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นนอกไปกว่านั้นไม่ได้
ไม่ได้อืม
นะคะ นี่ก็เป็นเกษตร5 เดือนนะคะก็คือมาทำงานที่ เขาเรียกว่า สถานที่ต่างๆมันจะต่างกันนะคะอำเภอจังหวัดต่างๆเขาเปิดไม่เหมือนกันนะคะบางที่ไม่เปิดรับโครงการนี้บางที่เปิดรับโครงการนี้นะคะ
อืม อืม
อย่างเช่นโครงการนี้เปิดที่ทางจีน
ทางจีนเพราะว่าเกษตรเยอะเนาะที่นี่เนาะเกษตรเยอะ
ที่ตัวดิฉันอยู่ที่นี่ ค่ะที่ชุงนำทางจีนนี้เปิดโครงการนี้สำหรับครอบครัวต่างชาติเชิญเอาพี่น้องมาทำงานเกษตร5
อืม
เดือนนะคะ
อืม
ซึ่งเป็นโครงการที่เปิดใหม่มากแล้ววันนี้ดิฉันก็ไปประชุมมานะคะ ทางเจ้าหน้าที่ของชีชองเองหรือว่าจากเทศบาลจังหวัดเองก็เจ้าหน้าที่จากจังหวัดเองก็มาชี้แจงว่า ทำไมเขาต้องทำโครงการนี้ขึ้นมาหนึ่ง เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยมีคนเข้ามาในเกาหลีเยอะมากเข้ามาท่องเที่ยวมาเข้ามาอะไรก็แล้วแต่แล้วก็หนีไป
อืมใช่
นะคะหนีจากวีซ่าไปนะคะ
อันนี้คือปัญหาแหละ
นี่ปัญหาหลักเลยแล้ว
อืม
ที่สำคัญคือ เขาก็เลยอยากมีการเรียกว่าควบคุมนะคะควบคุมไม่ให้การหนีวีซ่าไป
อืม อืม
ก็เลยมีการ การันตีพูดจริงๆก็คือการันตีจากครอบครัวคนในครอบครัวนั่นเอง
อืม ก็คือคนที่อยู่ในนี้แหละเออรับผิดชอบเอามาใช่ไหมคะแล้วก็พาเขาอยากจะทำงานทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าถึง5
ค่ะ
เดือนปั๊บถึงเวลากำหนดกลับ
ใช่
เขาก็คือต้องกลับแต่ถ้าไม่กลับเขาจะเล่นใครคะ
คนที่เชิญนะคะ
เออคนที่เชิญ <laughs> ฉลาดค่ะฉลาด
<laughs> คนที่เชิญก็คือ คนที่เชิญนี่ก็อาจจะถูกปรับถูกหลายอย่าง
อ่าหลายอย่าง
มีผลกับคุณมากเลยนะคะอย่างเช่นคนที่เชิญเป็น F6 เนี่ยเพราะว่า F6 เนี่ยมันต้องต่อทุก3ปีใช่ไหมคะ
ทุกๆ3 ปี
ถ้าคุณทำไม่สามารถที่จะดูแลคนที่คุมไม่ได้เนี่ยอาจจะมีผลในวีซ่าของคุณได้
พลาดอืม เออวีซ่าคุณอาจจะถูกยกเลิกก็ได้กลายเป็นไม่มีเอฟเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต้องระวังตัวนี้มาก
<laughs> ต้องระวังนะคะ
ดังนั้นแล้วในการเชิญญาติพี่น้องเราก็ต้องชี้แจงเขาด้วยความมั่นใจจริงๆนะ
เออ
ไม่เอามาแล้วก็กลับไป
เออ5เดือนก็กลับไปอะไรแล้วก็มาใหม่ได้
นะคะ ค่ะค่ะ ใช่ค่ะมีสิทธิ์ที่จะมาใหม่ได้
อืม
ค่ะ
แล้วกรณีมันจะอ๋อถ้าสมมติว่าเชิญแล้วเขาจะได้วีซ่าอะไร
เชิญแล้วเขาจะได้วีซ่าที่ชื่อว่า E8
E8 ก็คือ แรงและเขาเรียกว่าแรงงานตามฤดูกาลเออโอเคเป็นก็คือเป็น
แรงงานเกษตรตามฤดูกาลนะคะค่ะ
E8
ได้ E8 ค่ะได้วีซ่าเข้ามานะคะ
โอเค โอ้วันนี้ได้ความรู้เยอะนะคะวันนี้
ค่ะ
ก็หวังว่าจะมีประโยชน์เนาะแล้วก็แนะนำคร่าวๆหน่อยว่าออฟฟิศเนี่ยจะติดต่อยังไงมายังไงแล้วใครจะได้รับคำปรึกษายังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะโดยส่วนตัวเองก็เนื่องจากเป็นครูสอนภาษาอังกฤษใช่ไหมคะตอนนี้ต้องผันตัวเองมาเป็นครูสอนภาษาเกาหลีแล้วค่ะ <laughs> แล้วเป็นที่ปรึกษาด้วยแล้วก็สอนภาษาเกาหลีด้วยนะคะ
<laughs> รับเป็นที่ปรึกษาด้วย อ๋อ
สอนภาษาเกาหลีอ๋อจะมีทั้งแบบ ตัวต่อตัวนะคะมาเรียนที่ออฟฟิศนี้เลยแล้วก็มีเรียนทางออนไลน์ด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็
ยุคนี้ยุคออนไลน์เนาะ
ใช่ปัจจุบันนี้ก็เป็นครูสอนภาษาเกาหลีที่โรงเรียนท้ายหาดนะคะจังหวัดสมุทรปราการนะคะ อ๋อขอโทษสมุทรสงคราม
อืม อ๋อ
โรงเรียนท้ายหาดนะคะที่ท่านผอท่านรู้จักกันท่านก็เลยเชิญ
อ๋อเรียนออนไลน์ใช่ไหม
เรียนทางออนไลน์สอนนักเรียนในห้องเรียนเลยค่ะเรียนทางออนไลน์กับนักเรียน
อ๋อ อืม อืม
สอนมาได้1 ปีแล้วค่ะ
อ๋อรู้สึกว่าจะงานเยอะนะคะ
เด็กๆก็มีความตั้งใจเรียนมาเป็นมัธยมม.4 นะคะแล้วเขาก็เรียนต่อเนื่องเป้าหมายของเด็กเหล่านั้นคือหนึ่งอยากจะมาเรียนมหาวิทยาลัยที่นี่นะคะสองก็คือบางทีอาจจะได้มาทำงานที่เกาหลีด้วย
อืม อืม อ่า
หรือไม่ก็มีบริษัทเกาหลีไปเปิดที่ไทย
อ่า
แล้วต้องการได้คนภาษา
ปล้ามก็ได้ภาษาอืม
ล่ามเป็นภาษาเกาหลี นั่นคือเป็นผลดีมากเลยนะคะสำหรับคนที่อยากจะเรียนภาษาเกาหลี
อืม แล้วแพงไหมคะ
ก็ไม่แพงค่ะเน้นที่ว่าเรียนด้วยความเป็นกันความตั้งใจความเป็นกันเองด้วยนะคะแล้วก็ปรึกษาได้นะคะก่อนอื่นก็เดี๋ยวจะฝากนะคะฝากเป็นติดตามทาง
ความตั้งใจ อืม
Facebook นะคะหรือว่าติดตามทางไลน์แล้วกันนะคะ
โอเคค่ะโอ้ขอบพระคุณมากนะคะวันนี้ได้ข้อมูลเยอะมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเราก็มาดูนะคะเราเห็นใบประกาศเยอะแยะเลยนะคะเป็นความภาคภูมิใจมากของคนไทยในเกาหลีนะคุณปูแนะนำหน่อยค่ะใบข้างบนคืออะไรคะ
ค่ะเริ่มแรกนะคะอยากแนะนำเกี่ยวกับ ที่ออฟฟิศของเราชื่อว่า Inter Center นะคะ
Inter Center โอเคค่ะ
ค่ะ Inter Center นี้ ได้ใบประกาศนะคะแล้วก็ได้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วทางรัฐบาลรับรองให้เราถูกต้อง
อ๋ออยู่ ก็คือถูกกฎหมายว่ากันเถอะโอเค
ใช่ค่ะ ค่ะ Inter Center ของเราโดยพื้นฐานเลยก็คือหนึ่งสามารถที่จะแนะนำงานได้และสองคือเป็นรับเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของกฎหมายในเรื่องของ
อืม
เปลี่ยนเรื่องพวกวีซ่าต่างๆหรือว่าครอบครัวต่างชาติที่มีปัญหาเรื่องสามีภรรยาเรื่องการหย่าร้างอะไรเงี้ยก็
อืม อ่า รับปรึกษาปัญหาครอบครัวด้วยโอ้ยปัญหาใหญ่ค่ะปัญหานี้
ได้ ได้ค่ะ
นะฮะ
อันนี้ก็คือที่ออฟฟิศของเรานะคะ แล้วก็อันดับสองคือโดยส่วนตัวเองนะเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ แล้วก็เหมือนกับเราทำห้องเรียนภาษาอังกฤษโดยตรง
อ่า อ่า
นะคะปกติอยู่ที่บ้านทีนี้ก็เลยย้ายมาอยู่ที่ออฟฟิศด้วยกันคือเป็นที่สอนภาษาอังกฤษ
อ๋อ
แล้วก็มาสอนภาษาเกาหลีด้วยนะคะ
โอเค อ่าโอเค
นี่ก็คืออันเดียวกันนะคะที่ทางการออกใบรับรองว่า
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของทางการทั้งนั้นเลยนะฮะ
ค่ะค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นงานเกี่ยวอาสาสมัครไหม
อันนี้เป็น
ทางจินซิแท
ครั้งแรกที่เป็นครูสอนภาษาอังกฤษปี 2007 นะคะ
อ๋อ อ๋อโอเค
ได้ออกหนังสือพิมพ์ด้วยหนังสือพิมพ์ประจำจังหวัดนะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาก็ชื่นชอบ
โอ้ตอนนี้ยังเป็นสาวอยู่ว่างั้นเถอะเออ
<laughs> ค่ะตอนนั้น สอนครั้งแรกแล้วก็ นักข่าวมาสัมภาษณ์ตื่นเต้นมากเพราะว่าเขาก็ตื่นเต้นว่าอ้าวคนเกาไม่ใช่
คนไทย
คนไทยแล้วมาทำไมมาครูสอนภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาสัมภาษณ์
อ่า ส่วนใหญ่จะเป็นฟิลิปปินส์ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพื่อนๆในส่วนใหญ่ก็เป็นฟิลิปปินส์นะคะแล้วมีคนไทยคนเดียวนะคะ
อ่า อ๋อเก่งค่ะแล้วข้างหลังนะคะคนเนี่ย
ค่ะ ข้างหลัง
ชาชอกเจิง
ก็ ล่าสุดเลยนะคะ
อืม
อันนี้
ร้านนี้ล่าสุดเนาะ
ใบประกาศล่าสุดคือเขาเรียกว่าธรรมนาขจองฮันกุกอคังซายองซังนะคะ
อ๋อเป็น
เป็นได้รับหลักสูตรสอนการสอนภาษาเกาหลี
แบบ เกาหลีให้กับครอบครัวนานาชาติ
ค่ะหรือว่าเป็นคนไทยก็ได้ค่ะที่สนใจเรียนภาษาเกาหลีนะคะนี่ก็เป็นจบหลักสูตรแล้วแล้วก็
โอเค อ่า โอเค อ่า อ่าฮะ
อันนี้ก็เกี่ยวกับใบประกาศนะคะก็เป็นคนชอบล่าใบประกาศค่ะมีหลายอย่าง
อ๋อมีหลายอย่างมีเยอะมากเลยจะพอใช้พอใส่ไหมตู้เนี่ยนะคะ
<laughs> อันนี้ จริงๆแล้วเนี่ยยังมีอีกเยอะนะคะยังไม่ออกมาโชว์
อ๋อยังไม่ได้บอก <laughs> และนี่คือของ YMCA คือ
ใช่อันนี้คือเขาให้ฐานะเราเป็นอาสาสมัครและจิตอาสาที่ของศูนย์ YMCA หรือว่าเขาเรียกว่าเวกุอินคุรุจาจีวันเซ็นเตอร์นะคะทางจีนนะคะ
อ๋อ โอเค อ่าและตัวนี้ล่าสุด
อันนี้ล่าสุดนะคะนี่ก็ได้รับการแต่งตั้งในฐานะคนไทยนะคะแล้วก็ช่วย외국인 센터 คือช่วยเหลือคนต่างชาติ
เออ คนต่างชาติ
ไม่ใช่คนไทยอย่างเดียวบางทีอาจจะมีคนที่ได้ภาษาอังกฤษเขาเข้ามาแล้วก็สามารถให้คำปรึกษาภาษาอังกฤษเขาได้
อ่า อ่าโอเคขอบพระคุณมากค่ะโอ้โหตำแหน่งเยอะแยะเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ